พบกันที่บึงพระรามพบกันที่บึงพระรามพี่มาเดินถามถามมาจากไหนพี่มาเอ่ยถามทำไม พี่มาเอ่ยถามทำไมเห็นพูดในว่าใจมันสั่นอยากบอกกับฉันใจนั้นไม่ถึง ในงานพี่ก็เดินตามในงานพี่ก็เดินตามแล้วยังจะถามชื่อใช่ไหม น้องยังไม่เคยชอบใคร น้องยังไม่เคยชอบใครไม่ต้องสงสัยไม่ต้องข้างแข่งศิษย์หลวงพ่อแดงคนนี้ตัวจริงไปมาแล้วนะพี่เพราะนะท่านดีน้องไปเจิมหน้าไปที่อยุธยาไปที่อยุธยาพี่รู้ไหมว่าน้องมาก่อนพี่ก็ตัวน้องนี้ศิษย์หลวงพ่อแดง ไปกันวันนั้นมากมายไปกันวันนั้นมากมายน้องคนค้าขายรายได้ไม่ดีเจิมนะกลับมานะพี่ลงนะกลับมานะพี่ขายของช่างดีมั่งมีเงินทอง